สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้ผมจะพูดถึงเครื่องดื่มจากธรรมชาติสำหรับนักกีฬาชื่อว่า RU COCO ครับ RU COCO คือน้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบ Original นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาใส่วิตามิน B Complex และวิตามิน C เข้าไปด้วยครับ เริ่มจาก packaging นะครับ โดยปกติแล้วเมื่อเราไปซื้อพวก Sports Drink ต่างๆ หรือว่าเครื่องดื่มสำหรับนักกีฬามักจะมาในขวดแบบพลาสติกแบบสีใสๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Tetra Packaging ทีนี้นะครับของ RU COCO ก็จะรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในฐานะเป็นนักกีฬาผมมองว่ามันเป็นจุดที่สำคัญมากๆ เพราะว่านักกีฬาเราชอบใช้เวลาข้างนอกเราอยากจะรักโลกนะครับ ตัวไหนที่รีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นข้อดีแบบสุดๆเลยครับ ต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของส่วนผสมนะครับ อันนี้ง่ายสุดนะครับ น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เติมน้ำตาลนะครับ ไม่มีสารกันบูดนะครับ ง่ายๆนะครับ มันเป็นน้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนของตัวนี้ก็น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเขาได้ใส่วิตามิน B complex และสีเข้าไปครับ แล้วรสชาติเป็นยังไงและสีของมันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง โอเค เปิดตัวนี้แล้วกัน ก็เป็นน้ำมะพร้าวครับ ก็น่าจะรู้ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ ก็สีขาวแบบขุ่นๆครับ น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วรสชาติ นั่นแหละครับ น้ำมะพร้าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันไม่ได้หวานมากเนื่องจากที่ว่าเขาไม่ได้เติมน้ำตาลเข้าไปนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบ แคลอรี่เองนะครับ ต่อ หนึ่ง กล่อง โดยปกติแล้วเมื่อเราไปซื้อนักกีฬาแบบเครื่องดื่มสำหรับนักกีฬาหรือว่า sports drink ต่างๆ มันจะมีแคลอรี่มากกว่านี้ประมาณ หนึ่ง เท่านะครับ ตัวนี้แค่ ห้าสิบ แคลอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้หวานมากครับ แล้วในฐานะเป็นนักกีฬาผมจะแนะนำให้ดื่มอย่างไรและเมื่อไหร่ น้ำมะพร้าวครับมีอิเล็กโทรไลต์หรือว่าเกลือแร่ตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นจะเหมาะมากในวันที่เราเสียเหงื่อเยอะนะครับ หรือว่าวันที่เราใช้เวลาข้างนอกเยอะตอนที่มันร้อนๆ หรือว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายเราต้องการเติมอิเล็กโทรไลต์เข้าไปนะครับ เหมาะมากสำหรับใครที่ชอบกินเวย์โปรตีนหลังออกกำลังกายก็ผสมกับน้ำมะพร้าวได้แทนน้ำเปล่าครับ แต่รสชาติที่ผมจะแนะนำอาจจะไม่ใช่ช็อกโกแลตนะครับ อาจจะเป็นเวย์โปรตีนที่เป็น unflavored หรือว่าเวย์โปรตีนที่ไม่ได้แต่งกลิ่นนะครับ กินกับตัวนี้ก็จะไม่หวานเลยนะครับ มันจะมีรสแบบของมะพร้าวเล็กน้อยครับ หรือถ้าชอบความหวานก็จะมีเมลอนกับมะพร้าวครับ เมลอนผสมกับตัวนี้อร่อยมาก ความหวานแบบปานกลาง ส่วนของมะพร้าวรสมะพร้าวครับของเวย์โปรตีนผสมกับตัวนี้ก็จะหวานมากสำหรับใครที่ชอบหวานครับ เหมาะมากครับ แล้วหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ มีวางขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศมีของ เซเว่น Delivery Lotus และ Lotus's Express ทุกสาขาเหมือนกันนะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แต่ถ้าทันอยู่นะครับ ลองดูใน description มีโปรโมชั่นอยู่ครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ ใครที่เคยดื่มนะครับ โพสต์ข้างล่างเป็นคอมเมนต์ว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดเปิด notifications แล้วก็เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ